ใครเนี่ย ใครเนี่ย ใครเนี่ยหืแม่กำลังจัดกระเป๋า หันหลังแป๊บเดียว ใครเนี่ย จะไปไหน
Non in Thailandia era buono.
Sei pronto?
Io sono nato pronto.
กระเป๋าแพ็คเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมตัวเดินทาง หมูของแม่ แม่คงคิดถึงแย่เลยนะ เดี๋ยววิดีโอคอลมานะ โถ คงจะคิดถึงแม่มากเลยใช่ไหม ลูกรักของแม่ โถ จะไม่เจอแม่กับป๊าตั้งยี่สิบกว่าวัน
คิดถึงมากเลยอะ
น้ำหวานการละคร
เปล่าเศร้าจริงนะดูดิ
เออเศร้าคิดถึงแม่
เศร้าเศร้ามาก
ดูหน้าตาดูหน้าตาเศร้าเศร้ามากเลย ไม่ต้องห่วง แม่จะวิดีโอคอลทุกวัน ไม่ต้องห่วง
โอ้ไม่ต้องบ่อยหรอก
Quello sì, no, ma io solo che
พ่อกับแม่มารับแล้วนะคะ จะไปส่งที่สนามบิน
soltanto pensarci
โอ๊ยแดด
Sì, anche se se c'è qualcosa
stare.
Salutalo bene perché, oh,
lo sai, chiama, se c'è qualsiasi.
oh, perché tu un torna, lo lascio là, io te lo dico.
เช็คอินนะคะ เนาะ เอากระเป๋าเข้าข้างใน ขึ้นเครื่องแล้วนะคะ เดี๋ยวจะบินจากฟลอเรนซ์ไปโรมเนาะ ไก่ทอด อืม หิวมากอ่ะ
Mm.
ทำไม
Bevi qui, bevi qui.
พี่มิกก็จะเอาขวดน้ำกู้ภัยเอาโทรศัพท์พิงขวดน้ำ เมื่อกี้นะคะ จากฟลอเรนซ์มาโรมเนี่ยนะ ใช้เวลาไม่ถึงห้าสิบนาทีนะ เร็วมาก ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงอะทุกคน ตั้งแต่ ล้อแต่สนามบินอะยันเข้ามาข้างในอะครึ่งชั่วโมง เราก็ต้องรีบกินด้วยเพราะว่า เดี๋ยวสักพักเกตจะเปิดแล้วนะคะ ครั้งนี้เราเดินทางอ่ะเปลี่ยนเครื่องสองรอบกูไก่เป็นคนเลือกตั๋วเองพี่มิกบ่นนะเพราะพี่มิกบอกว่า เขาอยากนั่งบินตรงแต่กูไก่ไม่ชอบบินตรงอยากจะนั่งแบบว่า หกชั่วโมงหกชั่วโมงแบบนี้เนาะคือมันจะได้แบบ เท้าแตะพื้นบ้างถ้าอยู่บนเครื่องตลอดมันรู้สึกแบบไม่รู้นะหลายคนคงเป็นเนาะรู้สึกแบบแย่เนาะ ก็เลยเลือกแบบนี้นะคะเรา เราเลือกเอ่อเดินทางจากสนามบินใกล้บ้านก็คือสนามบินฟลอเรนซ์ มาสนามบินโรมแล้วก็เดี๋ยวก็ไปโดฮาแล้วก็ไปกรุงเทพนะคะ
Vasile are cel mai
ไหลต่อเลย
vine la sfârșitul lunii ianuarie.
Ma lasciatemi.
Da. Claudiu vine mai mult ca sigur. Ia bilet la avion, la avion, la autocar.
เดี๋ยวไปถึงกรุงเทพเนาะ จะสรุปเวลาให้ฟังนะคะว่าเดินทางรวมทั้งหมดกี่ชั่วโมง จากอิตาลีไปถึงกรุงเทพ พี่มิวรีบกิน
No, perché poi sono da andare.
เดี๋ยวไปเจอที่สุวรรณภูมิเลยนะคะทุกคน จ้าเอทุกคนมาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะความจริงเนี่ยเหยียบผืนแผ่นดินไทยตั้งแต่เมื่อ สี่ชั่วโมงกว่าๆแล้วนะตอนที่เรามาถึงสนามบินนะคะหลานชายมารับแล้วก็มีหลานสะใภ้ด้วยแล้วก็ออกจากสนามบินก็เลยแวะกินมื้อเย็นกันอาหารอีสานนะคะจัดไปมื้อแรกเลยแบบกินแบบอิ่มแปร่เลยนะกินอิ่มเดินดูตลาดนู่นนี่กว่าจะมาถึงที่พักนะคะก็ดึกพอสมควรแล้ว เอ่อเดินทางนะคะจากอิตาลีมาถึงประเทศไทยใช้เวลาทั้งหมดสิบแปดชั่วโมงเมื่อกี้นั่งนับมาเรียบร้อยแล้วสิบแปดชั่วโมงรวมเวลารอเครื่องบินแล้วก็เวลาที่นั่งเครื่องบินด้วยเนาะ มันอาจจะดูยาวนานนะแต่ว่ากุ๊กไก่ชอบวิธีนี้มากกว่าตั๋วมันก็แพงกว่าด้วยนะซึ่งถ้าบินตรงเนี่ยตั๋วจะถูกกว่านะคะพี่มิกอะนางอยากจะบินตรงแต่ว่าให้กุ๊กไก่เป็นคนเลือกเป็นคนตัดสินใจเพราะว่ากุ๊กไก่เป็นคนที่มีปัญหามากกว่า คือไม่ชอบอยู่บนเครื่องบินนานๆเนาะซึ่ง กุ๊กไก่เอ่อเลือกตั๋วนะคะมาจากเมืองฟลอเรนซ์สนามบินฟลอเรนซ์ซึ่งเป็นสนามบินเล็กเนาะบินมาโรม บินมาที่กรุงโรมเมืองหลวงของอิตาลีนะคะแล้วก็ ตรงนี้ใช้เวลาไม่ถึงห้าสิบนาทีนะคะจากฟลอเรนซ์มาโรมเนี่ย แล้วรอรอที่โรมเนี่ยรอไม่นานนะคะแป๊บเดียวเอง บินมาเมืองหลวงของกาตาร์ก็คือโดฮาสนามบินโดฮานั่นเองจากตรงนี้ใช้เวลาหกชั่วโมงโรมมากาตาร์นะคะหกชั่วโมง คือถ้าไม่รวมเวลารอนะ เฉพาะเวลาบินก็สิบสามชั่วโมงประมาณนั้นนะคะ ประมาณสิบสามชั่วโมงเท่านั้นเอง แล้วที่เหลือห้าชั่วโมงห้าชั่วโมงคือเวลารอต่อเครื่องทั้งสามรอบเนาะ พอบินจากโรมาโดฮาหกชั่วโมงแล้วเนาะก็มารอที่โดฮาอีกแป๊บหนึ่งแล้วก็บินมากรุงเทพหกชั่วโมงครึ่งนะคะ กูก็ชอบแบบนี้มากกว่ามันรู้สึก รู้สึกดีมากกว่าสำหรับคนที่แบบกูไก่เป็นคนอยู่เฉยไม่ได้อยู่เฉยแล้วแบบมันอึดอัดนะคะแล้วก็ไม่ชอบนั่งเออไม่ชอบเข้าห้องน้ำในเครื่องบิน ซึ่ง บินมาจากโรมาโดฮาหกชั่วโมงกูไก่ก็ไม่เข้าห้องน้ำเลยบนเครื่องจากโดฮามากรุงเทพหกชั่วโมงครึ่งก็ไม่เข้าห้องน้ำเลย นี่แค่เวลาที่มันบินนะเราต้องเอ่อเผื่อเวลาที่ เราขึ้นเครื่องแล้วก็ตอนที่เครื่องลงจอดแล้วมันก็ต้องวนวนตรงนั้นอีกตั้งเป็นยี่สิบนาทียี่สิบนาทีกว่าเนาะซึ่งรวมกันแล้วทั้งหมดนั่นแหละมันก็กินเวลาไปนะคะสิบแปดชั่วโมงซึ่งนานมากที่รักถ่ายวิดีโออยู่นะอย่าเดินโป๊มานะ พี่วิกเพิ่งเข้าไปอาบน้ำนะคะ เนี่ยเพิ่งมาถึงเมื่อกี้เลย เพราะว่าตอนที่เราออกจากสนามบินก็แวะกินข้าวเย็นเนาะไม่ได้เอาของมาเก็บที่พักก่อน <laughs> คือเปิดกระเป๋ามาก็รื้อๆเสื้อผ้ามาใส่นะคะเดี๋ยวก็จะเก็บกลับให้เรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้เช้าก็จะไปนครนายกกันนะคะเออมีเรื่องเรื่องเล่าอีกเรื่องนึงประทับใจมากเลย ตอนที่มาถึงตมที่กรุงเทพแล้วเนาะที่สุวรรณภูมิอ่ะคนเยอะมากเยอะมากทุกคน ประมาณแบบหุย น่าจะประมาณสักสองร้อยสามร้อยอ่ะคือแบบแถวที่ต่อเข้า ตรวจพาสปอร์ตเนาะ ไม่มีช่องว่างเลยนะคะทางที่มันเป็นคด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 เข้าไปคือเต็มเอียดเลยนะแล้วพอดีอ่ะ เอ่อกุ๊กไก่ก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ต้องเขียนใบขาเข้าปกติอ่ะเราจะต้องมาเขียนใบขาเข้าเนาะมากรอกรายละเอียดตอนเรามาถึงประเทศไทยก็เรียก เห็นตำรวจคนนึงอยู่ไกลๆเนาะเป็นผู้หญิงก็เลยเรียกเขาถามถามว่าไม่ต้องเขียนแล้วหรอ กูไก่ยังไม่ทันถามเขาบอกจำได้เนี่ยจำได้ <laughs> ทุกคนเขาเป็นแฟนคลับแฟนคลับที่ดูช่องของกูไก่อยู่แต่เขาบอกว่าไม่ได้ดูนานแล้วแต่จำได้เพราะเขางานยุ่งมากผู้โดยสารเยอะมากทุกวันนะคะพี่ตำรวจคนนี้เป็นตำรวจผู้หญิงเนาะเขาบอกจำได้จำได้แล้วเขาก็บอกว่าไม่ต้องกรอกแล้วปีนี้เราไม่ต้องไม่ต้องกรอกใบที่เอ่อเขาเรียกอะไรผู้โดยสารขาเข้าปกติเราจะต้องกรอกเนาะกรอกรายละเอียดไม่ต้องกรอกแล้วปีนี้ เอ่อเขาก็เลย ให้พวกเราออกไปอีกช่องหนึ่งซึ่ง ไม่ถึงสองนาทีเสร็จนะคะถ้าไม่ได้พี่ผู้หญิงคนนี้นะพี่ตำรวจคนนี้นะคะเราก็คงอยู่ในสนามบินอีกพักใหญ่เลยนะกว่าจะกว่าจะได้ออกมาเนาะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะดีใจมากเลยไม่ต้องรอนานนะคะเหนื่อยกันมากเลยล่ะกุ๊กไก่ไม่เท่าไหร่เพราะกุ๊กไก่หลับมาตลอดเลยเกือบตลอดเลยนะแต่มันก็หลับแบบสภาพแบบว่า งองแงงงองแงงมันหลับไม่เต็มที่หรอกเนาะนั่งเครื่องบินอะแต่พี่มิกเนี่ยนางไม่หลับไม่หลับเลยดีกว่านางหลับน้อยมากน้อยมากๆนะคะ เดี๋ยวกุ๊กไก่จะไปอาบน้ำบ้างแล้วพี่มิกเพิ่งอาบน้ำเสร็จ เดี๋ยวใช้ดูนะคะว่าแกะกระเป๋าแบบ แต่ไม่เลอะนะเพราะไม่ลื้ออะไรออกมาลื้อแบบค่อยๆดึงเสื้อผ้าข้างล่างมาเอ้ยเอามาใส่จะได้จัดเรียบร้อยเนาะ
Ciao.
เอามีรองเท้าแตะให้เออกุ๊กไก่ยังไม่ได้ซื้อรองเท้าแตะให้ไปไปดูกระเป๋าเปิดอาซากัน นี่ใบนี้ของกุ๊กไก่นะคะ ดึงชุดนอนออกมาเรียบร้อย ไม่ลื้อเลอะเทอะนะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องปิดให้เรียบร้อยเนาะพรุ่งนี้จะต้องเดินทางไปนครนายกนี่ของพี่มิกนะคะเห็ดแฟนคลับเต็มเลย
I cugini nostri sono arrivati in Thailandia.
พี่มิกบอกว่าเห็ดผึ้งของ
Sette chilometri hanno fatto.
เห็ดผึ้งของพวกเรามาถึงเมืองไทยแล้วดูสิ กี่กิโลเมตรที่มันเหมือนกับข้ามน้ำข้ามทะเลมาเนาะ เรามีกระเป๋าเดินทางสองใบแล้วก็เป้คนละหนึ่งใบนะ โอ้จะไปอาบน้ำแต่ลืมไดร์เป่าผมที่นี่เขาไม่มีไดร์เป่าผมให้นะคะสองวันแล้วดูผมเนี่ยมันแผลบแผลบแผลบเลย ทำยังไงดีวะ ลืมไดร์เป่าผมอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ตุ๊ดู ทุกคนอาบน้ำเสร็จแล้วกูไก่นั่งขยี้ผมเช็ดผมอยู่บนเตียงพี่มิกออกไปสูบบุหรี่ข้างนอกพี่มิกบอกว่าให้ไปเป่าผมไอเป่าผมกับอะไรนะไอคอมเพรสเซอร์ร้อนๆเขาบอกแห้งแน่นอน
Vai, vai, prova.
<laughs> ลองดูครั้งแรก ที่รักเปิดไฟให้หน่อยดิ
Prova, prova. Fammi chiudere, se no qualcuno.
โอ้ยร้อนว่ะ
Te l'ho detto, cinque minuti ti lascio un chilometro.
โอ้ยร้อนตายเลย เขามีที่ตากผ้าให้ด้วยนี่ เออดูผมเปรี้ยวผมเปรี้ยวโอ้ยเฮ้ยแห้งจริงด้วย <laughs> โอ้ยแต่ร้อนชะมัดเลย